ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะมาตามหาน้าเช่านะคะน้าเช่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นนะคะ ถ้าเพิ่นฝันแต่ละครั้งนี่เพิ่นฝันนี่เข้า3โตนะคะแล้วคันฝันแล้วมันจะต่อกัน3งวดแล้วก็หยุดนะคะงวดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันแล้วทั้ง3โต2โตจะเป็นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
บอกอยู่แต่ว่าหังว่านั่นโอ้ยอัน
งวด
อย่าเอาน้ำมัน อันเราก็บอกอยู่ว่ารอบนี้บ่มั่นใจเด้อบ่ต้องซื้อจังซี่นะคันเราบ่มั่นใจเราสิบอกว่าบ่ให้ซื้อแต่ว่าคันรอบใดเรามั่นใจคือ 453นี่เราบอกอยู่
เรางวด 453มามั่นใจ
โอ้ยมั่นใจแฮง
มูเจ้าได้หลายปานใดบัดนี้เอ้ย
โอ้ยก็ยังว่าอย่าไปซื้อแล้วมันหมู่นี่ก็ว่ามันสร้างโพนั่นแหม่เลยว่าเอาเมียซื้อให้เท่าใด ขอให้เมียซื้อให้
เช้าหนึ่ง
โอ
แม่เมียก็ซื้อให้ดัง้ 20 บาทนึง
เมื่อนั้นก็นอนก็ดึงซื้อให้
เลข3 โตซื้อให้20
ครับเรามันกับปะเอ้ยซื้อให้
เออ
แล้วเจ้าคือบ่ซื้อเองนะ
เออ
ฮะผมบ่เคยซื้อเลข
เอาเราเป็น เราบ่แม่นคนมักแนวหมู่นี้พร้อมเด้
แต่ว่าเรามักฝัน
แต่ว่าฝัน
ก็ฝัน
มักบอกผู้อื่นซื้อ
แม่นฝันแล้วก็บอกหมู่จังซี่แหม
ครับ
จ้า
แล้วก็ยามสิซื้อนี่ก็
เจ้าอยู่เฮียนข้างๆกันนี่เจ้าจอบเอาบ่
เอื้อยกับน้องกันนี่ล่ะ
เจ้าจอบเอาบ่
แม่นครับ
อันแล้วสิเบิ่งคนนี้ก็บ่แม่นคนซื้อเลขคนนี้ก็บ่แม่นคนมักเลขดิ
อืม
อันคือเอื้อยเราโทรมาแต่กี้เนาะว่า70รอบนี้ซื้อบัดนี้ก็เคยนำคือกันแล้วโอ้ยรอบนี้ไอ้นึงคือโทรมาไกลเถอะว่าผมเขาโทรมาแต่รัสเซียพุ่น
จ้าแม่น
รอบหน้าเลยซื้อก็ถึงน้ำเขาอยู่บัดนี้รอบต่อมาหมอนี่บัดว่า453ซั่นนี่โอ๊ะกูไปซื้อดอกกัน
ป้ามันออกตรงๆเลยดินั่นน่ะ
เอาตรงๆบัดนี้มันก็
มันก็ ฝันเป็นเลขอยู่นะครับผม
อัน เช่า453 53แบบบ่ต้องกลับเลย
ป้า
บอกว่าบ่ต้องกลับ
หายต่อให้นี่
ซื้อตรงๆบ่ต้องกลับ
อืม ป้าบอกคักปานนั้นน่ะ
บอกคักปานนี้พุ่นแล้ว
เจ้าก็บ่
บ
โยนใส่จักพันแน่เนาะเอื้อยเนาะ
่เอาผู้นี้ก็ยืนอยู่ข้างนั่น
หมดหนี้หมดสินเพิ่นเด้นั่น
คุ้มเมียซื้อให้ อันเมียละซื้อให้20 บาทเนาะเช้าเนาะ
เออ20 บาท
แล้วห้องพี่ก็บ่ซื้อน้ำเราเด้
หมู่เจ้าบ่มักเลข
เมียบอกบอกไปบอกว่าสักคน
บอกเมิด
เรียกกัน
บอกคนเบิดบ่แพงเลข
ครับบอกคนพี่อง
บอกพี่บอกน้องบอกเมิดแต่ว่าพี่ไปซื้อน้ำแน่เช้า
อืม
มีแต่อีแม่
มีแต่แม่เรา
แม่
อีแม่
ซื้อ
น้อมถือกอยู่แม่นบ่
กับยายปู่
กับยายปู่ถือเช่าถือ20
อืม
อืม
บาท
20 บาท
<laughs> เมียซื้อเราก็เป็นคนบ่ค่อยได้เห็นว่าบ่ค่อยพกเงินพกคำบ่ค่อยซื้ออยู่ซื้ออยากมีแต่ให้เมียซื้อให้
จ้า เข้าใจ อืม
เราก็เป็นคนจังซี่พร้อม
อืมเข้าใจอยู่
บัดนี้คือเลขจังซี่ก็บ่อนเทือนนั่นแหละบัดนี้ก็
บ่ได้ยินเพิ่นว่าฝันแม่นไปนำเพิ่นเนี่ยเป็นหยังหาเพิ่น่บ่ค่อยซื้อแล้วเอามาลง
แม น
ขันฟันที่เที่ยนี่ก็สามงวดต่อไปครับ
แบ่งปัน FC คันได้ฝันละ3 งวดซ้อนจังหยุด
เออทำเที่ย ครับจังเหนือยูดไปโดนเติมเท่านั้น
หยุดโดนเติบจังฝัน
แล้วโดนเติมต้องฝัน
งวดนี้ฝั นอีหยังพอสิเว้าแบ่งปัน FC นะ
อืม
เพิ่นผู้เพิ่นมักซื้อเพิ่นอยากให้ข้อยมานำหาขนาดได้ผู้ฝันแม่นๆคือเจ้านี่บ่ได้ 2โตก็3โตก็ยังดีเด้อเนาะ
ให้ยางคอให้ยางคออย่างเนี้ย เอาไหมเนี่ย
ครับ
แต่ละงวดนี่มีแต่3โตบ่
สามตัวสองตัว
งวดนี้นะเช่าจำได้บ่ว่าฝันอีหยังแน่
ฝันไปงวดนี้บ่ดังๆอย่าบอกค่อย
รอบนี้นี่ฝันเลยแต่ว่าฝัน
เออ
มันฝันว่าซื้อเหล้ามาไอ้285กับเหล้า40 แล้วมี
จ้า ซื้อมาหยังคือสองยี่ห้อมาประชันกัน
ครับสองของห่อแต่ว่าเหล้า40นี่คนเอาไป เขาจะขอไป
คนอ่ะ เขาเจ้าขอไป
ครับเหลือแต่285
มีซ้ำนี่แมันบ่น่ะ
ครับ
ฝันแต่มื้อใดนี่
ฝันวัด
ฝันมื้อวานเอาข่อยคือมาถึงมื้อ
ครับ
<laughs> คันข่อยมาก่อนหน้านี้เจ้าก็บ่ทันฝันเนาะ
ครับ ยังครับ
ฝันเวลาเท่าใดค่ะ
โอ้เด็กเติบนี่ครับ
หรือรอสิแกล้งหรือจังใด
ครับ ก็บอกให้แม่อยู่ถ้าซื้อ
ปะน้อมไปหน้ามันบ่ค่ะ
ไป ครับ
ปะน้อมไปหน้า อันอยู่น้ำแม่นี่มีแต่เจ้ากับลูกไผ่แมันบ่อยู่น้ำปะน้อม
ครับ
ข่อยมาตามงวดแรกให้ FC ข่อยโชคดีน้ำเจ้าแน่เด้อ
ครับ
บัดนี้คันแม่นเจ้าบอกภรรยาซื้อนี่ก็สิบอกให้ซื้อ285กับ40นี่บ่นะ
ครับ
เพราะว่าเจ้าสิบ่ฝันต่อเจ้าสิบ่ค่อยฝันโดนๆฝันเที่ย
ครับโดนฟันครับ
คันฝันนี่มันสิมักต่อกัน3งวดค่อยๆต่อกัน3งวดแล้วก็หยุดแม่นบ่
ครับสามงวดต่อกันเลย ครับ
มันคนน้อยอยากได้ขนม
เอา
เอาให้เพิ่นนะ เอาขนมให้เพิ่นก่อน เพิ่นอยากได้นม
บดโลกเหี้ยบ่ได้
เดี๋ยวยายซื้อให้
อันเอานี่
แต่ละงวดนี่ เราสิบ่ฝันหลายเที่ยฝันเที่ยเดียวแล้วเลยบ่
ครับไม่พอเที่ยงฝันขันมันขันมันจะออกดีมันฝันแต่เรื่องเดียวกันเลยฝันเป็นเรื่องเป็นเรื่องหมดเลย
ฝันแต่เรื่องเก่าๆซ้ำๆ
ครับ2-3 มื้อ ครับฝันเป็นเรื่องเป็นเรื่องหมดเลย มาเที่ยงก็ขันฝันมื้อเดียวมาเที่ยงก็ออกแต่ผมก็บ่ค่อยมั่นใจแต่ว่าขันว่ามันฝันเห็นเป็นเลขรถ
บ่
ครับมันบ่ได้ตีฝัน
เราฝันแบบนี้บ่เคยฝันติฝันเห็นเรา285กับ40กับเรา40นี่บ่เคย
นี่ขอเคยฝันเห็นเรา
หัวตะเคยหัวตะฝันนี่
ครับผมก็บอกกี่เราพวกแต่ว่าผมเคยฝัน
บ่กินบ่เคยกินเหล้าที่ว่าฝันเห็นเหล้าแปลกอยู่เด้เนาะ
ครับ ขันฝันแบบว่าฝันมาแจ้งฝันเขาเอาเงินให้สินี่สิฝันบริษัทนะ
ก็สิเข้ามันบ่จังซั่น
ครับเพราะฉะนั้นครับฝันได้กันร้อยเขาจะออก10คือถือ
อ๋อคันได้เงินแบงค์ร้อยเลขสิออก 10เอ้า
ครับ นี่ฝันเป็นเงินเป็นนี่
อันนี้ฝันเห็นเหล้า285กับเหล้า40มันก็ซ้ำเป็นโตเด้นั่นเนาะ
ครับเอาเป็นตัว
คันซื้อนี่นะเช้าสิซื้อจังได
ถ้าผมซื้อตรงท่านน่ะ285กับ40นี่ใช่ไหมผมซื้อ
ซื้อซ้ำนี่
ผมก็ซื้อกลับไปครับ
ซื้อตรงๆไปเลย
ครับ
แล้วก็ซื้อบนซื้อล่างมันบ่
ครับ
ลองเบิ่งเนาะงวดนี้เนาะมาตามงวดแรกเพื่อ FC โชคดีนำ ส่วนมากแต่ละงวดนี่เฮาสิฝันเที่ยเดียวแล้วเลยบ่ฝันพร่ำเพรื่อ
ครับ
เราแม่นอันป้าน้อมฝันบ่แต่ละงวดนี่หรือเพิ่นถาแต่ความฝันนำลูก
ถามแต่ผม
โอ้
ครับ
แสดงว่าป้าน้อมฝันบ่แม่นป้าน้อมถาเอาแต่นำลูกชาย
เพื่อนฝันเร็วเพื่อนไม่ได้เอาน้ำพ่นอื่น
อืม อันนี้ลูกสาวมันบ่
ให้หลานครับ
โอ้หลาน
ครับ
ลูกไผนี่
ลูกของ ลูกเมีย
อ๋อ
ครับเขาเมียเขาจากบ้านลูก
เพิ่นบ่ทันได้เข้าโรงเรียนเด้เนาะ บ่ทันได้เข้า เดี๋ยวสิลอกใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
ฝันได้ดูอยู่เด็กนะบอกบางที
ส่วนมากบอกแต่คนข้างบ้านบอก
ครับบอกคนบอกพี่บอกน้องนะครับ
บอกเบิด
บางทีก็เจ้าซื้อบางทีเจ้าก็บ่ซื้อ
เขาเจ้าถือเขาเจ้าแบ่งให้นำบ่
บอก
เอา
เจ๊กถือบ่ซื้อผมก็บอกไป
<laughs> ถือบ่ถือก็บ่แบ่งให้ติ
ว่า
อืม
แล้วเราซื้อบ่หลายครับซื้อเขาเช้าคนละเช้าคนละ30
อ๋อ ซื้อ5 บาท10 บาท20จังซี้เนาะบ่บ้าน
ไม่ได้บอกแต่เอาลืมบอกแล้วพอเราเอาแล้วคือมีเลขเด็ดของเราอยู่เลยพอเดี๋ยวบอกเรา
แม่นอยู่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยแม่นละเอาเจ้า <laughs> เดี๋ยวงวดใดก็ฝัน3งวดต่อกันออกเบิดซุงวด
ครับ ครับออกก็ทั้งหมด
ตั้งแต่งวด453มาแล้วก็ฝันต่อมาเรื่อยๆแม่นบ่
ครับ453มันถึงฝันถึงคนห้องบอก
เอา
453มันตอนแรกฝันเป็นฝันได้เงินเหรอเดี๋ยวมามือสองมามีคนห้องบอก เลขออกก็เด้อเขาว่า ผมถามว่าออกอะไร453มัน
ป๊าด
แต่ผมไปซื้อแต่53 54ผมไปซื้อสั้นผมเบิร์ดเลข
เอาเจ้าคือบ่ซื้อ3 ตัว
ผมไปซื้อ3ตัว
ป๊าดบอก453บัดไปซื้อ53 54 อ๋อ
แต่ว่าผมฝันมันได้53กับ54แต่คนห้องบอกกับ453
อืม ป๊าด
ผมเลยเอาซื้อ53 54
ป๊าดมันแม่นปานจับวางตอนนั้นห้องบอกหางเดียวเลย 453
ครับ กับยังเลขออกซ้ำมันนะ6ยังออก62 6ยัง
อื
นั่นแหละ
ม
เลขออกสักวันผมอันนั้นผมฝันว่าคนเอาเงินให้ ผมว่าบอกแม่ผมซื้อว่า ซื้อตัวนี้นะว่าแล้วมันออกไปได้กันซื้อโลดบอกผมมั่นใจให้นะครับซื้อหายมาซื้อก็ผมว่าแต่ผมมีเงิน10,000ผมซื้อหลายอยู่
อื ม มันก็ออกอีหลี
ครับให้
บางครั้ง
ผู้สาวซื้อให้เช้านึง ได้1,900ซื้ออยู่กรุงเทพ
คันเป็นเลขตัวเก่านี่มันก็ออกอีหลีเด้อเนาะ
ครับออกซ้ำกันแม่ลูกยัง
อืมผู้บ่เชื่อก็สิว่าเลขตัวเก่า
ครับ
ที่ว่าคันเจ้าได้ฝันแล้วมันออกอื
ครับออกครับ
ม
ยังลูกขี้ปากเอ้ย เห็นเลขที่ผมเนี่ย
อันเลข285กับ40นี่นะเช่าว่ามั่นใจตัวใดความคิดเจ้าเจ้าเป็นตาลงทุนนี่
ผมว่าจะมั่นใจ40เพราะ40นี่มีคนเอา ตอนสองปัญหาคนเอาตอนจะไม่เอาอยู่คืนนึงปัญหา
โอ้เรานั่นบอกเพิ่นแบ่งเอา
ครับ ที่เขาบอกกันเขาไปถามผมว่าสองปัญหาที่เขาบอกเองว่าเราสองปัญหานี่นะ
อืมเขาเจ้าเว้า
เขาอาจจะบอกนั่นผมว่า
เขาเจ้าเว้าเองว่าเรา285 เพื่อเพิ่นบอกเลขนั่นบ่ค่ะ
นะครับ แล้วอีกคนนึงเขาได้เอาเรา40เป็นว่าจะ ไปฝากหมู่ท่าน
จ้า
เรา40 แต่ว่าสิมั่นใจแต่เจ้าเขาไปซื้อหมดทั้งสอง
ซื้อหมดทั้งสองตัวนี่แม่นบ่
ครับ
สรุปว่ามีซ้ำนี่เนาะใกล้ๆมือเพื่อหน้าฝันเปลี่ยนแปลงอีกจังใดจะขอสัมภาษณ์แหน่เด้อค่ะ
ครับ
นะคะเลขของหน้าเพิ่นก็มีซ้ำนี่นะคะ งวดวันที่ 16 ตุลา 2566 นะคะน้าเช่าเพิ่นบอกว่า 285 กับ 40 ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ้าวให้ FC โชคดีนำแน่เด้อ เพิ่นเลี้ยงหลานน้อยเด้อค่ะ ได้จักขวบแล้วหลานน้อยเนี่ย ได้สิบ่ขวบกว่าแล้วติเนาะ
นี่บอกครับ
จ้า
นี่อีก2 เดือนก็ครบ2 ปีครับ
ขวบ 8 เดือนแล้ว เออขวบ 10 เดือนแล้ว เอาก็ให้กำข้าวสาร
ครับ
กับเข้ากันบ่นี่
19แต่ว่าไม่ไปซื้อโอ้
บ่ได้กำสุงวดมันบ่น่ะ
บอกครับให้ลองกำซื้อโอ้เดี๋ยวว่าวันพระจะผ่านมาเลขผ่านมา เบิ่งเบิ่ง